สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ตัดสินใจแล้วอีซัครอแค่ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอทุบสถิติสโมสร อนาคตของอเล็กซานเดอร์อีซัคหัวหอกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเข้าใกล้บทสรุป หลังมีรายงานว่าเจ้าตัวตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลและกำลังรอให้ทีมหงส์แดงยื่นข้อเสนอระดับทุบสถิติสโมสรเข้ามานะครับ ตามรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังสายตลาดซื้อขาย เผยว่าอีซัคเลือกที่จะย้ายไปเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สลอตมาหลายสัปดาห์แล้ว แม้จะมีข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุอย่างอัลฮิลาให้ความสนใจอยู่ก็ตาม โรมาโนระบุชัดเจนว่าอีซัคยังคงรอลิเวอร์พูลซึ่งเป็นตัวเลือกเดียวในใจของเขา แม้จะมีข่าวกับอัลฮิลาและทีมอื่นๆก็ตาม ข้อตกลงส่วนตัวไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะเจ้าตัวตัดสินใจไปแล้วหลายสัปดาห์ก่อน และเขาก็รู้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอระดับทุบสถิติหากนิวคาสเซิลเปิดไฟเขียวให้ขาย แฟนหงส์เริ่มตั้งคำถามกันว่า ใครจะหยุดลิเวอร์พูลได้ หากพวกเขาได้ตัวอีซัคมาเสริมแนวรุกจริง ๆ เพราะด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของกองหน้าวัย 25 ปีรายนี้ ที่ยิงไป 62 ประตูจาก 109 นัดให้กับนิวคาสเซิลรวมถึง 1 ประตูสำคัญในเกมนัดชิงคาราบาวคัพที่ชนะลิเวอร์พูลทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปขณะนี้ การมาของอีซัคจะไม่เพียงเพิ่มความอันตรายให้แนวรุกของลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขาดูเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง และยิ่งตอกย้ำสถานะของทีมในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะป้องกันแชมป์รวมถึงไล่ล่าความสำเร็จในเวทียุโรปอีกครั้ง แม้คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลจะเสริมแกร่งด้วยการคว้าโยเคเรส และมาตินซูบิเมนดี้รวมถึงแมนซิตี้กับเชลซีที่ไม่ได้นิ่งเฉยในตลาดนักเตะ แต่หากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลอีซัคได้จริง ต่อจากการคว้าฟลอเรียนเวียสและฮูโกเอกิติเก้ พวกเขาก็อาจกลายเป็นทีมที่แกร่งที่สุดในอังกฤษ และอาจจะที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เหลือเพียงแค่ไฟเขียวจากนิวคาสเซิลเท่านั้น แล้วลิเวอร์พูลก็พร้อมเดินหน้ากระชากกองหน้ารายนี้เข้าสู่แอนฟิลด์อย่างยิ่งใหญ่ในซัมเมอร์นี้แน่นอนครับ
สื่อสเปนเผยโรดริโกใกล้ซบลิเวอร์พูลมากกว่ายืดสัญญาอยู่ราชัน ลิเวอร์พูลอาจกำลังเข้าใกล้ดีลระดับบิ๊กอีกครั้งหลังมีรายงานล่าสุดจากฝั่งสเปนระบุว่าโรดริโกกำลังโน้มเอียงที่จะย้ายมาสวมยูนิฟอร์มหงส์แดงมากกว่าจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบรนาเบลต่อไปนะครับหลังจากที่ลุยส์ดิอาสโบกมือลาแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 70 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็ไม่รอช้า เตรียมนำเงินก้อนดังกล่าวไปทุ่มล่าตัวแทนคนใหม่ทันที และชื่อของโรดริโก โกเอสก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายระดับท็อปที่เหมาะสมที่สุดกับแผนการเล่นของอาร์เน่ สล็อตในเวลานี้ครับ ตามรายงานจากหลายสำนักลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อกับตัวแทนของแข้งแซมบ้าไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเตรียมยื่นข้อเสนอที่จริงจังเข้าสู่โต๊ะเจรจาในเร็วๆนี้ โดยมองว่าดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้คือชิ้นส่วนที่ลงตัวทั้งในเชิงแท็กติก และการสร้างทีมระยะยาว นอกจากนี้สื่อบางแห่งในสเปนยังชี้ว่าดีลนี้อาจมีความหมายแฝงมากกว่าการหาตัวแทนดิอาสเพราะการดึงนักเตะคนสำคัญของเรอัลมาดริดอาจถือเป็นการส่งสารเชิงสัญลักษณ์ว่าลิเวอร์พูลก็สามารถล้วงแข้งระดับโลกจากราชันยุทธขาวได้เช่นกัน ซึ่งในอดีตมักเป็นฝั่งมาดริดที่ดึงซูเปอร์สตาร์จากสโมสรอื่นอยู่ตลอด สถานการณ์ของโรดริโกในถิ่นเบรนาเบลยิ่งดูคลุมเครือมากขึ้นเมื่อเรอัลมาดริดเพิ่งเสริมทัพแนวรุกอีกหลายรายทำให้โอกาสลงสนามของเจ้าตัวอาจถูกจำกัดลง และนั่นอาจเปิดประตูให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอที่มาดริดไม่อาจปฏิเสธได้ ผู้สื่อข่าวคนดังของสเปนอย่างซีโร่โลเปสได้ออกมาเผยข้อมูลที่ชวนตื่นเต้นไว้ว่า ตอนนี้เราสามารถพูดได้เลยว่าโรดริโกใกล้จะย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่าจะอยู่ต่อกับเรอัลมาดริดเสียอีก มีการติดต่อกับนักเตะเกิดขึ้นแล้ว และเจ้าตัวก็สนใจในโปรเจกต์ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก สโมสรได้พูดคุยกับเอเย่นของเขารวมถึงมาดริดแล้ว เพราะพวกเขาให้ความสนใจจริงจัง หากมีข้อเสนอราว 69 ล้านปอนด์ถูกยื่นเข้ามาก็เป็นไปได้ว่าโรดริโกอาจจะไม่ได้ร่วมพรีซีซั่นกับเรอัลมาดริดด้วยซ้ำครับสำหรับแฟนบอลหงแดงนี่อาจเป็นอีกดีลที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะหากลิเวอร์พูลเดินเกมเร็วและมาดริดไฟเขียว โอกาสที่โรดริโกจะกลายเป็นแข้งใหม่รายถัดไปของทีม ก็อาจเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้ครับ
อันตรายแต่ยังต้องปรับแยนโมบี้วิเคราะห์ฟอร์มเอกิตเก้หลังเปิดตัวหงแดง ฮูโก้ เอกิตเก้ได้ประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในการอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแมตช์ที่แฟนหงแดงเฝ้ารอชมอย่างใจจดใจจ่อ หลังดาวยิงป้ายแดงจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตย้ายเข้าร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 69 ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแม้จะมีประกาศเตือนภัยสึนามิในบางพื้นที่ของญี่ปุ่น แต่เกมที่สนามนิสสันสเตเดียมยังคงแข่งขันได้ตามปกติ โดยอาร์เน่ สล็อตจัดทีมชุดใหญ่อย่างเต็มสูบเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาหลังพ่ายเอซีมิลานในนัดก่อน และหนึ่งในชื่อที่ถูกจับตาคือเอกิตเก้ที่ลงเล่นเป็นหน้าเป้าใน 3 ประสานแนวรุกของทีมในช่วง 45 นาทีแรก ฟอร์มของเจ้าตัวแม้จะยังไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ด แต่ก็ได้รับคำชมจากแฟนบอลและอดีตตำนานลิเวอร์พูลอย่างแยนโมบี้ที่ออกมาวิเคราะห์ผ่าน LFC TV ช่วงพักครึ่งว่า ดาวยิงฝรั่งเศสรายนี้มีของแน่ เพียงแค่ต้องใช้เวลาให้จูนเข้ากับทีมเท่านั้น ผมว่าผลงานเขาก็โอเคเลยนะครับ โมบี้กล่าว เขาเป็นกองหน้าตัวกลางชัดเจน และแถวตรงนั้นก็มีทั้งโซบอสไลเวียสและผู้เล่นญี่ปุ่นอีกทำให้พื้นที่แคบและเล่นยากพอสมควร
แต่เขาแสดงให้เห็นถึงความพยายามวิ่งหาช่องตลอด พยายามเล่นหลังแนวรับเพื่อหาจังหวะอันตราย มีจังหวะไขว้ยิงหน้าประตูที่ดูฉลาดมาก เป็นการด้นสดที่น่าสนใจ แม้จะยังไม่เป็นประตู แต่ก็แสดงให้เห็นถึงไหวพริบ ผมว่าเขาอาจจะตื่นเต้นมากเกินไปนิด เพราะนี่คือโอกาสแรกในการใส่เสื้อหงแดง แต่พอเขาปรับตัวได้ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีแน่นอนครับ แม้ลิเวอร์พูลจะยังคงเดินหน้าเจรจาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ฟอร์มเปิดตัวของเอกิตเก้ถือเป็นสัญญาณที่ดี ว่าเขาอาจจะพร้อมเป็นกำลังหลักทันที โดยเฉพาะเมื่อสล็อตส่งลงตัวจริงในเกมสำคัญอย่างนี้ สะท้อนถึงความตั้งใจเร่งปรับตัวให้ทันเปิดฤดูกาล อีกหนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจคือรายชื่อ 11 ตัวจริงที่สล็อตส่งลงในเกมนี้ เกือบจะเป็นชุดที่แฟนบอลคาดว่าอาจได้เห็นในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 หากไม่มีการเสริมทัพเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากนี้ แน่นอนว่าชื่อของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกหลักในแดนกลางอีกคน แต่หากดูจากองค์ประกอบโดยรวมแล้ว เกมนี้อาจสะท้อนโครงสร้างทีมที่ใกล้เคียงกับทีมตัวจริงของอาร์เน่ สล็อตมากที่สุดในตอนนี้ และเอกิตเก้ก็ดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญไม่น้อยเลยนะครับ
ริโอ เอ็นกุโมฮากับเส้นทางว่าที่ตัวแทนหลุยส์ ดิอาซในยุคใหม่ของลิเวอร์พูล การย้ายทีมของหลุยส์ ดิอาซสู่บาเยิร์นมิวนิกคือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของซัมเมอร์นี้สำหรับลิเวอร์พูลและอาจกลายเป็นช่วงเวลาที่นิยามยุคของอาร์เน่ สล็อตได้อย่างชัดเจนก็ว่าได้นะครับดิอาซคือนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ดุดัน เร้าใจ และมีความไม่แน่นอนที่สามารถปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งได้แทบทุกเกม แต่เมื่อเขาเลือกเดินทางครั้งใหม่ในบุนเดสลีกาหงแดงก็ต้องตัดสินใจว่าจะหาคนมาแทนจากข้างนอก หรือหันมามองภายใน แม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับโรดริโกจากเรอัลมาดริดหรือแนวโน้มดีลระดับบิ๊กเนมที่อาจเกิดขึ้น แต่ชื่อที่ถูกพูดถึงแบบเงียบๆ และค่อยๆ โดดเด่นขึ้นมาในพรีซีซั่นกลับเป็นเด็กวัยเพียง 16 ปีนามว่าริโอ เอ็งโกโมฮาหากดูจากจำนวนเกมที่เขาได้ลงเล่น รวมถึงผลงานในสนามลิเวอร์พูลอาจมองเขาไกลเกินกว่าคำว่าดาวรุ่งมีแววแล้วก็ได้นะครับ โอกาสบนปีกซ้ายที่ว่างลง การจากไปของดีอาซไม่ได้แค่ทิ้งตำแหน่งว่าง แต่ยังส่งผลต่อโครงสร้างแนวรุกทั้งระบบ โคดิกาโกน่าจะขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรก แต่ตัวสลับหมุนเวียนที่ไว้ใจได้ยังมีไม่มากนัก ฟลอเรียน เวียสและโดมินิก โซบอสไลแม้จะเล่นริมเส้นได้ แต่ธรรมชาติของทั้งคู่คือมิดฟิลด์ตัวกลาง ส่วนฮูโก เอกิติเก้ก็เป็นกองหน้าแบบชัดเจน นั่นทำให้การแจ้งเกิดในพรีซีซั่นครั้งนี้ยิ่งน่าสนใจ เขาได้ออกสตาร์ททั้ง 3 เกมแบบไม่ใช่แค่ลองสนาม แต่คือการพิสูจน์ว่าเขาสู้เพื่อโอกาสจริงจัง และเขาก็ตอบแทนด้วยฟอร์มที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ โดยเฉพาะประตูเดี่ยวสุดเร้าใจในเกมชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 ที่เขาลากเดี่ยวกระชากแนวรับทั้งแผงเข้าไปซัดแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย
สล็อตให้ไฟเขียวและมองเห็นอนาคต แม้หลายคนจะมองว่าเกมอุ่นเครื่องคือโอกาสให้ดาวรุ่งได้โชว์ของชั่วคราว แต่การที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง บ่งบอกว่าเขาอยู่ในแผนระยะสั้นของอเน่สล็อตจริง ๆ สล็อตชื่นชอบปีกที่มีวินัยและฉลาดในเกมรับ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านั้นแสดงให้เห็นได้อย่างครบถ้วน ทั้งการ pressing จากแนวลึก การวิ่งตัดหลัง และการเลี้ยงกินตัวแบบมั่นใจ เขามีคุณลักษณะที่คล้ายกับดิอาซมากทีเดียว นอกเหนือจากทักษะเรื่องที่โดดเด่นคือใจและสติของเจ้าตัว การเล่นโดยไม่กลัวความผิดพลาด การกล้ารับผิดชอบในจังหวะสำคัญ และการเคลื่อนที่หาช่องโดยไม่เรียกร้องลูกมากเกินไป ล้วนเป็นสัญญาณของนักเตะที่เกินวัยนอกว่าทีมแมวมองของลิเวอร์พูลยังจับตานักเตะริมเส้นหลายราย ทั้งโรดริโก้และมาลิกโฟฟาน่าจากลียง ซึ่งหากมีโอกาสเหมาะสมก็พร้อมยื่นข้อเสนอทันที แต่อย่างไรก็ตามการแจ้งเกิดของเอ็นกูโมฮาทำให้การตัดสินใจในตลาดอาจต้องรอบคอบขึ้น เพราะดีลใดๆที่เข้ามาต้องไม่เป็นการปิดเส้นทางพัฒนาของดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรง แทนที่จะคว้าสตาร์ดังที่ต้องลงทุกเกมลิเวอร์พูลอาจมองหานักเตะที่ยืดหยุ่นได้มากกว่า พร้อมสลับสับเปลี่ยน และไม่บดบังพื้นที่ของแข้งวัย 16 ปีรายนี้ เส้นทางสร้างจากภายใน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของดาวรุ่งคนหนึ่ง แต่เป็นการสะท้อนวิสัยทัศน์ใหม่ของลิเวอร์พูลที่ให้ความสำคัญกับระบบอะคาเดมี่มากกว่าที่ผ่านมาภายใต้การนำของสล็อตและทีมบริหารใหม่อย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์และริชาร์ดฮิวส์สโมสรแสดงจุดยืนชัดว่าการปั้นนักเตะจากภายในคือหัวใจของแผนระยะยาว เอ็นกูโมฮาคือแบบอย่างของปรัชญานี้ เขาไม่ได้แค่มีพรสวรรค์แต่มีความกล้า ความนิ่ง และความกระหายในเกมระดับสูง ทั้งหมดนี้ทำให้เขาโดดเด่นเกินอายุจริง ๆ ในขณะเดียวกันสโมสรเองก็ต้องวางแผนดูแลพัฒนาการของเขาอย่างรอบคอบ ค่อยเป็นค่อยไปในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้ความกดดันทำลายความมั่นใจ ระบบของสล็อตเอื้อให้เด็กดาวรุ่งค่อยๆ ปรับตัวอย่างเป็นธรรมชาติ และในตลาดนักเตะที่แข่งเดือดแบบทุกวันนี้ การมีนักเตะฝีเท้าดีจากอะคาเดมี่เองก็ถือเป็นข้อได้เปรียบทั้งในแง่กีฬาและการเงิน ถึงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับดาวรุ่งเบอร์ 73 เส้นทางของริโอ เอ็นกุโมฮาอาจเพิ่งเริ่มต้น แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นในช่วงไม่กี่เกมนี้คือเขาพร้อมแล้วที่จะเดินหน้า ไม่ใช่เพราะเขาอายุ 16 แต่เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้าง Impact ได้จริง แม้จะเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าเขาคือคำตอบสำหรับตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย แต่สิ่งที่แน่นอนคือเอ็นกูโมฮาทำให้แฟนบอลต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่อาการบาดเจ็บ เผยเหตุผลสุดงงทำไมเบนโดกถูก drop เกมหงส์อัดโยโกฮาม่ากลายเป็นประเด็นชวนสงสัยในหมู่แฟนบอลทันทีเมื่อเบนโดกปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไม่มีชื่อแม้แต่ในม้านั่งสำรองในเกมที่หงส์แดงเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวลงเล่นต่อเนื่องในเกมพรีซีซั่นหลายแมตช์นะครับ สิ่งที่หลายคนสงสัยมากที่สุดคือโดกเจ็บหรือเปล่า แต่คำตอบคือไม่เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยครับ หลังจากถูกส่งไปเก็บประสบการณ์กับมิดเดิลสโบรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะโชคร้ายเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจนต้องพักยาว แข้งวัย 19 ปีจากสกอตแลนด์กลับมาร่วมทัวร์พรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลและได้ลงสนามในเกมกับเพรสตัน สโต๊กและเอซีมิลานซึ่งฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วทำไมถึงไม่ได้ลงเล่นกับโยโกฮาม่าทั้งที่เดินทางมาญี่ปุ่นด้วยกันคำตอบนี้ได้รับการเปิดเผยจาก 2 นักข่าวที่ตามเกาะติดทีมลิเวอร์พูลในทัวร์เอเชีย อย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคและลุยส์สติลผ่านทาง X โดยทั้งคู่ระบุว่าโดกมีปัญหาเรื่องหนังสือเดินทางทำให้ไม่สามารถขอวีซ่าประเภทนักกีฬาอาชีพได้ ต้องใช้แค่วีซ่าท่องเที่ยวเท่านั้น จึงถูกห้ามลงสนามแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นตามกฎนะครับ แม้เจ้าตัวยังสามารถฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม และร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้ตามปกติ แต่ก็อดโชว์ฝีเท้าในแมตช์อย่างเป็นทางการไปอย่างน่าเสียดาย ถือเป็นจังหวะที่น่าเสียดายสำหรับดาวรุ่งรายนี้ที่ต้องพลาดโอกาสสร้างความประทับใจให้อาร์เน่สล็อตกุนซือใหม่ของหงแดง แต่ข่าวดีคือไม่ใช่อาการเจ็บ ไม่ใช่การเตรียมย้ายทีม และไม่มีอะไรน่ากังวลในแง่ความฟิตของเขานะครับ แม้ซีซั่นใหม่นี้ตำแหน่งริมเส้นขวายังเป็นของโมซาลาห์แบบไร้ข้อกังขา แต่การที่ซาลาห์จะต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพช่วงปลายปีนี้ รู้ถึงข่าวว่าเฟเดริโกเคียซาอาจเลือกกับอิตาลีทำให้โอกาสของโดกยังไม่หมดแน่นอนครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมพรีซีซั่นอีก 2 เกมติดต่อกันกับแอตเลติกบิลเบาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ และหากโดกทำผลงานได้น่าประทับใจ ก็มีโอกาสได้มีชื่อในทีมชุดชิงคอมมูนิตี้ชิลด์สุดสัปดาห์หน้านะครับ แม้จะพลาดเกมที่โยโกฮาม่าเพราะเหตุผลด้านเอกสาร แต่นี่อาจเป็นเพียงสะดุดเล็กๆ บนเส้นทางที่ยังเปิดกว้างของเจ้าหนูวัย 19 ปี ที่พร้อมแจ้งเกิดเต็มตัวในสีเสื้อหงแดงฤดูกาลนี้นะครับ สล็อตเผย แต่งตั้งรองกัปตันหงแดงคนใหม่เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นประเด็นร้อนในแคมป์ลิเวอร์พูลทันที เมื่ออาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ออกมาเปิดเผยว่าเขาได้ตัดสินใจเลือกรองกัปตันทีมคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้จะยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ หรือแม้แต่กับเพื่อนร่วมทีมของนักเตะคนนั้นก็ตาม ตำแหน่งรองกัปตันทีมว่างลงหลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดช่วงต้นซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเคยได้รับปลอกแขนรองกัปตันเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับในขณะนี้เวอร์จิลฟานไดช์ยังคงรับบทกัปตันทีมต่อไป ส่วนกลุ่มผู้นำในสนามของหงแดงยังมีชื่อของแอนดี้โรเบอร์สัน โมฮัมเหม็ดซาลาห์และอลิสซงเบเกอร์อยู่ด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงการแต่งตั้งรองกัปตันทีมหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 ซึ่งในเกมนั้นวาตารุเอนโดรับปลอกแขนในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย สล็อตก็ตอบแบบมีนัยสำคัญว่ากลุ่มนักเตะยังไม่รู้หรอกครับ แต่ผมได้คุยกับนักเตะแต่ละคนแล้ว คนที่ถูกเลือกเป็นรองกัปตันตอนนี้รู้ตัวแล้วครับ สล็อตกล่าวผ่าน liverpoolfc.com ทุกคนชอบที่จะมีผู้นำในทีม ซึ่งในฟุตบอลยุคใหม่ คุณจะไม่ค่อยเห็นสิ่งนี้บ่อยนะ แต่ผมโชคดีที่มีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่หลายคน และไม่ใช่แค่มีประสบการณ์เท่านั้น แต่ยังเข้าใจเกม และสามารถเป็นเสียงในทีมทั้งในสนามและนอกสนามได้ด้วยนะครับ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับผม จากการเปิดเผยของสล็อตดูเหมือนว่าการตัดสินใจเรื่องนี้ได้ข้อสรุปแล้ว แต่ยังเก็บไว้เป็นความลับเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในการประกาศอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้กลุ่มผู้เล่นที่มีโอกาสรับหน้าที่รองกัปตันทีมคนใหม่แทนเทรนต์ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในกลุ่มเดิมอย่างโรเบอร์สัน ซาร่าหรืออาลิซง แต่ก็ไม่แน่ว่าสล็อตอาจเลือกสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบความไว้วางใจให้กับนักเตะรายอื่น โดยชื่อของโดมินิกโซโบสไลกัปตันทีมชาติฮังการี และอิบราฮิมาโกนาเต้ที่เคยสวมปลอกแขนในทีมชาติฝรั่งเศส ก็ถูกมองว่าอาจเป็นตัวเลือกนอกสายตาที่น่าจับตาเช่นกันนะครับ แม้ว่าเอนโดจะรับบทกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น แต่การที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ อาจทำให้เจ้าตัวหลุดจากโผตัวเต็งไป สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือสล็อตต้องการผู้นำในสนามหลายคน ไม่ใช่แค่รองกัปตันเพียงคนเดียว และลิเวอร์พูลก็ถือว่าโชคดีที่มีนักเตะที่พร้อมแบกรับภาระความรับผิดชอบในสนามอยู่หลายราย ซึ่งที่มีบทบาทสำคัญในภารกิจป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แฟนบอลคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ใครจะได้ปลอกแขนรองกัปตัน
หลุดมาแล้วโปสเตอร์เผยเวียตใส่ชุดแข่งใหม่หงส์แดงก่อนเปิดตัวดีลอาดิดาสแฟนหงส์ได้ฮือฮากันก่อนวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อโปสเตอร์หลุดชุดใหม่เผยให้เห็นฟลอเรียนเวียตสตาร์ค่าตัวสถิติสโมสรของลิเวอร์พูลสวมชุดแข่งใหม่ภายใต้แบรนด์ Adidas ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบกว่า 10 ปี ระหว่างแบรนด์ระดับตำนานนะครับ แม้จะยังไม่มีการเปิดตัวชุดแข่งสำหรับฤดูกาล 2025-26 อย่างเป็นทางการ แต่แฟนๆ ต่างก็ได้เห็นภาพหลุดจำนวนมากออกมาให้วิเคราะห์กันล่วงหน้า ซึ่งรวมถึงภาพจากลินดา ที่โพสต์ภาพโมซาลาและเวอร์จิลฟานไดสวมชุดซ้อมรุ่นใหม่ลงบนอินสตาแกรมไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดมีผู้ใช้ X ปล่อยโปสเตอร์ที่แสดงภาพของไรอันสวมชุดเหย้าใหม่ของหงแดง และเวียสสวมชุดเยือนแขนยาวสีขาวดีไซน์เรียบหรูทำให้ความตื่นเต้นของแฟนบอลเพิ่มขึ้นอีกขั้นก่อนการเปิดตัวจริง การกลับมาของ Adidas สร้างความคึกคักให้กับแฟนหงแดงทั่วโลกไม่น้อย เพราะนี่คือแบรนด์ที่เคยผลิตชุดแข่งให้ลิเวอร์พูลในยุคทองระหว่างปี 1985 ถึง 1996 และอีกครั้งในช่วงปี 2006 ถึง 2012 ซึ่งเป็นยุคของนักเตะระดับตำนานอย่างจอห์นบาร์น เอียนรัช อาลันแฮนเซน สตีเวนเจอราร์ด และเฟร์นันโด ตอเรส ดีลใหม่กับ Adidas ที่จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ จะทำให้ลิเวอร์พูลรับรายได้มากกว่า 60 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งมากกว่าที่ไนกี้เคยจ่ายให้เป็นเท่าตัว ไม่นับส่วนแบ่งจากยอดขาย ตามรายงานของพอล จอยส์จาก The Times ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ความผูกพันหรือความคลาสสิก แต่การกลับมาของ Adidas ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางการเงินให้กับสโมสร พร้อมกับโอกาสในการทำตลาดที่ยิ่งใหญ่ โดยคาดว่าชุดแข่งใหม่จะถูกขายหมดเกลี้ยงทันที หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้ นับจากนี้ไปแฟนหงส์อาจได้เห็นชื่อของเวียส ซาร่า ฟานไดและแม็กอลิสเตอร์ เป็นภาพจำของยุคใหม่ ภายใต้ 3 แถบสุดคลาสสิกของ Adidas ที่แอนฟิลด์
หลุยส์ ดิอาซโพสต์ซึ้งอำลาหงส์แดงหลังย้ายซบเสือใต้อย่างเป็นทางการ เป็นที่ยืนยันแล้วว่าหลุยส์ ดิอาซย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพไบเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวรวมสูงสุดถึง 65.5 ล้านปอนด์ประมาณ 75 ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญาระยะยาว 4 ปีถึงปี 2029 นะครับ ดีลนี้ถือเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ของบาเยิร์นในซัมเมอร์นี้ ต่อจากโจนาธานทาและทอมบิชอฟ ขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลจะได้กำไรจากดีลนี้ถึง 22.5 ล้านปอนด์หลังเคยคว้าตัวดิอาซจากปอร์โตเมื่อเดือนมกราคม 2022 ด้วยค่าตัว 37.5 ล้านปอนด์ การย้ายทีมของดิอาซไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นัก เพราะเจ้าตัวเคยแสดงความต้องการอำลาถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2024 และแม้จะมีการเจรจาขยายสัญญากันถึง 2 รอบ แต่ก็ล้มเหลวจากความต้องการค่าเหนื่อยที่สูงกว่าที่ลิเวอร์พูลพร้อมจ่าย โดยเดิมทีดิอาซรับอยู่ที่ประมาณ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่จะได้รับค่าเหนื่อยใหม่จากบาเยิร์นสูงถึง 14 ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียว หลังดีลเสร็จสมบูรณ์ดิอาซได้โพสต์ข้อความซึ้งผ่านอินสตาแกรมกล่าวอำลาแฟนบอลและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลอย่างสุดซึ้งว่าตลอด 3 ปีครึ่งที่นี่จะอยู่ในใจผมตลอดไป ผมมาถึงพร้อมกับความฝันมากมาย และวันนี้ผมจากไปพร้อมกับความภาคภูมิใจในทุกสิ่งที่เราทำร่วมกันนะครับดิอาซเริ่มต้นอย่างอบอุ่น ผมได้พบกับผู้คนที่ยอดเยี่ยม เพื่อนร่วมทีมที่วิเศษ โค้ชที่ช่วยผมมากมาย และแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆลิเวอร์พูลคือทีมที่พิเศษจริงๆ และผมจะเก็บทุกคนไว้ในหัวใจ วงจรของผมที่นี่ได้สิ้นสุดลงแล้ว และมันน่าชื่นใจจริงๆ เมื่อมองย้อนกลับไปว่าพวกเรามีความสุขกันมากแค่ไหน ดิอาซยังกล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมผู้ล่วงลับอย่างดิโอโกโชตา โดยยืนยันว่าเขาจะไม่มีวันลืมคนสำคัญคนนี้
ไม่ใช่แค่เพราะถ้วยแชมป์ที่เราคว้ามาด้วยกัน แต่เพราะความเป็นหนึ่งเดียว และมิตรภาพที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ แม้มันจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและร้าย แต่ความจริงใจก็มีอยู่เสมอ เหมือนกับที่มันควรจะเป็นในครอบครัว และมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้จากไปพร้อมกับความรู้สึกว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้จากไปในฐานะแชมป์มันคงจะเป็นการจากลาที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเราไม่ต้องสูญเสียหนึ่งในพวกเราโดยวิธีที่เจ็บปวดแบบนั้น ผมเคยพูดไปแล้ว และขอย้ำอีกครั้งว่า ผมจะพาทุกคนไปกับผม ในหัวใจของผม แต่คนหนึ่งที่พิเศษที่สุดคือดิโอโก ผมจะไม่มีวันลืมเขา พวกเราจะไม่มีวันลืมเขา ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะครับ แม้จะเป็นการจากลาอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจแฟนบอล แต่ข้อความแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่เขามีต่อสโมสรแห่งนี้อย่างลึกซึ้ง และแน่นอนว่าแฟนๆลิเวอร์พูลจะไม่มีวันลืมความมุ่งมั่น และหัวใจที่เขาทุ่มเทให้กับทีมในทุกวินาทีนะครับ
และเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 31 กรกฎาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ